ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
อดีตคนสนิททักษิณเปิดพิรุธอิงอาการเดียวกับอาปู ฟันธงพ่อหนีศาลซ้ำรอยกัน เผยเสื้อแดงหมดศรัทธาและตาสว่างแล้ว จากที่มีการรายงานค่ะถึงการร้องขอความเป็นธรรมของนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจท่ามกลางการท้าทายค่ะให้นายสมศักดิ์ทำการวีโต้มติแพทยสภา ขณะที่สังคมค่ะก็มีการเฝ้าจับตาว่าอดีตนายกซึ่งอาจจะต้องกลับไปติดคุกจะหนีออกนอกประเทศอีกครั้งหรือไม่ ล่าสุดค่ะวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใน Facebook ของนายจตุพรพรหมพันธ์ได้มีการออกมาเปิดเผยความคืบหน้าถึงสถานการณ์ดังกล่าว บางช่วงระบุไว้อย่างน่าสนใจว่าโดยเชื่อว่าหมอที่ถูกแพทยสภาลงโทษผิดจริยธรรมได้มีการยื่นขอความเป็นธรรมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนั้นไม่สามารถช่วยให้หลีกหนีข้อเท็จจริงได้เพราะการทำรายงานเท็จรักษานายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจเป็นการช่วยเหลือให้นักโทษไม่ถูกขังคุกสักวันและยังเป็นการละเมิดอำนาจศาลที่ออกหมายจำคุกด้วยหมอที่ยื่นหนังสือยอมรับไม่ได้เซ็นชื่อในเอกสารใดเลยแต่การขอความเป็นธรรมคงจะไม่เป็นผลใดๆเพราะคุณมีเวลาสู้ข้อหาผิดจริยธรรมมามากพอแล้วและเชื่อว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไม่กล้าที่จะหักล้างข้อเท็จจริงของแพทยสภาข้อเท็จจริงจากการสอบสวนของแพทยสภาคงเป็นสิ่งสำคัญและคาดว่าจะนำไปสู่การไต่สวนของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือศาลฎีกานักการเมืองซึ่งนัดพร้อมหรือไต่สวนวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้โดยนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรยืนยันทักษิณพร้อมไปตามนัดไต่สวนที่ศาลนักการเมืองมีหมายเรียกไปทั้งนี้นายจตุพรค่ะมีการระบุว่าข้อเท็จจริงของแพทยสภายังต้องเป็นต้นเรื่องสำคัญให้กับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ได้สอบสวนข้อหาประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด กับ สิบสอง ข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับการส่งนายทักษิณไปนอนชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจและหวังว่าปปช.จะได้ขยับทำงานขึงขังเร็วขึ้นส่วนนายกรัฐมนตรีบอกว่าวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้นายทักษิณจะไปนัดพร้อมหรือไต่สวนที่ศาลฎีกานักการเมืองนั้นนายจตุพรกล่าวว่าการยืนยันของนายกเป็นอาการเดียวกันกับนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเคยพูดไว้ เช่นกันทั้งสองคนล้วนเคยมีประวัติหลบหนีนัดฟังคำพิพากษาของศาลมาแล้วโดยทักษิณขออนุญาตศาลไปดูกีฬาโอลิมปิกที่จีนซึ่งไปนานถึง สิบเจ็ด ปีไม่กลับมาไทยอีกเลยส่วนนางสาวยิ่งลักษณ์บอกจะไปฟังคำพิพากษาคดีจำนำข้าวเมื่อถึงวันศาลนัดก็หายหน้าหลบหนีออกช่องทางธรรมชาติไปอยู่ต่างประเทศจนถึงปัจจุบันแล้วปล่อยให้รัฐมนตรีพาณิชย์และข้าราชการเกี่ยวข้องติดคุกทุกทรมานใจหลายปี อะไรที่พูดเกินความจำเป็นในวันนี้ก็ให้สันนิษฐานเอาไว้ก่อนว่าจะมีการทำกันตรงกันข้ามการบอกว่าไปฟังศาลนั้นแสดงถึงการสู้เผชิญหน้ายิ่งส่อถึงอาการหนีสิ่งสำคัญความไม่แน่นอนย่อมเป็นสถานการณ์ชุลมุนที่สุดเพราะไม่รู้ว่าศาลจะมีคำไต่สวนในวันนั้นเลยหรือเปล่าถ้าจบในวันนั้นวันเดียวจะว่ายังไงซึ่งก็เป็นความไม่แน่นอนและเป็นความว้าวุ่นจึงคิดหนีนอกจากนี้นายจตุพรค่ะยังมีการกล่าวถึงการลงมติของแพทยสภาด้วยจำนวนเสียงข้างมากเมื่อหมอหลายคนมีการปรับเปลี่ยนท่าทีกลับมาเน้นถึงศักดิ์ศรีขององค์กรสิ่งนี้สัมผัสถึงอาการไม่อุ้มคนทำผิดเพราะกลัวจะติดคุกเสียเองและสิ่งสำคัญเมื่อนายทักษิณกลับไทยเกือบสองปีได้มีการแสดงตนออกมาให้สาธารณชนได้เห็นซึ่งก็กระจ่างแจ้งที่สุดจึงทำให้คนเสื้อแดงตาสว่างมากขึ้นกับการต่อสู้ไม่เอาสองมาตรฐานคัดค้านอภิสิทธิชนแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือบาดเจ็บสิ้นอิสรภาพและเสียชีวิตจำนวนมากจากการต่อสู้เพื่อทักษิณไม่เพียงเท่านั้นทักษิณยังถวายฎีกามีเนื้อความสำคัญในฎีกาได้หักล้างสิ่งที่ประชาชนเอาชีวิตเข้าไปแลกให้กับเขาทั้งหมดแม้ประชาชนเคยเชื่อมั่นทักษิณไม่ได้ทุจริตคดีคอร์รัปชันล้วนถูกศาลที่คณะยึดอำนาจแต่งตั้งขึ้นมากลั่นแกล้งยัดข้อหาให้แต่เนื้อหาในฎีกานั้นทักษิณยอมรับและสารภาพได้ทุจริตจริงและบัดนี้ได้สำนึกในความผิดแล้วพร้อมกับบอกว่าเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมการสารภาพของทักษิณยอมทำให้สิ่งที่คนเสื้อแดงเคยเชื่อว่าถูกคณะรัฐประหารยึดอำนาจกลั่นแกล้งถูกหักล้างยับเยินไร้ความน่าเชื่อถือจนแทบไม่น่าจะนำมาเป็นข้ออ้างช่วยทักษิณอีกดังนั้นไม่มีใครทำลายทักษิณได้ดีไปกว่าตัวทักษิณเองอย่างไรก็ตามค่ะในตอนท้ายนายจตุพรยังเชื่อว่าจากนี้ไปการต่อสู้ของประชาชนที่เอาชีวิตมาแลกเพื่อนายทักษิณคงเกิดขึ้นยากลำบากเพราะเกือบสองปีที่กลับมาได้ทำให้ภาพที่ประชาชนเคยเชื่อว่านายทักษิณเป็นคนถูกทำกลับได้เห็นตัวตนแท้จริงว่าสิ่งนั้นเป็นความเข้าใจผิดดังนั้นเกือบสองปีที่ผ่านมาประชาชนได้หูตาสว่างขึ้นแล้วแม้ความรู้สึกของประชาชนจะจมลึกในอารมณ์เจ็บปวดแต่กลับมองเห็นสิ่งที่เป็นจริงในตัวตนปลอมๆของทักษิณแล้วความศรัทธาจึงสูญสิ้นไป
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ